มึงไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมก๋วยเตี๋ยวที่บ้านกูเนี่ย ราคามันแพงกว่าประเทศมึง เพราะว่า ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันเป็นอาหารชนิดหนึ่งนะ สำหรับคนที่เขา
ไม่เบิ่งเขาเฮ็ดหยังวะ
พอที่จะมีแบบรายได้สูงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้กินแบบเพื่อที่จะไปทำงานเพื่อที่จะไปใช้แรงงานอันนี้ไม่ใช่นะแต่ถ้าคนที่เขาใช้แรงงานจริงๆอะเขาก็กินอย่างอื่นกันนะ ก๋วยเตี๋ยวก็คือ บางคนนี่คือวันหยุดเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยก็พาครอบครัวกันมากินนะ
เนาะ
เป็นบางครั้งบางคราวอะไรอย่างเงี้ย นะแต่ถ้าคนที่แบบมานั่งกินได้ทุกวันก็คือเป็นคนที่มี พอที่จะมีอันจะกินหน่อยนะ เนี่ยทำความเข้าใจกับผู้
อ่ะ
เอา
คิดเห็นยังไง
คิดเห็นอะไร พี่น้องคิดเห็นอะไร ครับ
เรื่องเรา
เรื่องเล่าว่า
<coughs> ว่าอย่างไร เพื่อนรัก
หมอบอยนะเพื่อนรัก ก็คือมาเว้ากวนตีนแท้
<laughs>
ฮะ
คือว่ากวนบ่มันเป็นลักษณะแบบใด
อ้าว กวนตีนตัว
<laughs> ว่าจั่งใดวะ
คน อะไรนี่ นี่มึงดูนี่ นี่
เลาว่าหยังก็ไอ้คนรวยเท่านั้นที่กินได้
แม่น
ถ้าว่าคนไปเฮ็ดงานไปหยังน่ะบ่สามารถกินได้เดะ
โอ้
เพิ่นว่าเดะ
มันบ้าแล้วนะ
คนรวยบ้านลาวติ
โอ้
บ่แม่นคนรวยฝั่งนี้ติ
อ๋อ
บ่แม่นคนรวยบ้านเราติ คนรวยบ้านลาวติกินก๋วยเตี๋ยวกินเผลอแหม
บ่แม่น
อ้อนี่
รวยรวยแบบใดบอยฮะ มึงรวยแบบใด
ให้เบิ่งดูเส้นหยังน่ะ
หึนี่
เบิ่งเนื้อนี่
นี่นี่นี่ เบิ่งนี่
ลูกชิ้น รวยบ่เจ้ารวยบ่นี่
รวยไส
มากินนี่เจ้ารวยบ่
ไอ้กรรมกรนี่เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพนี่เฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยนี่กรรมกรนี่
บางคนว่ะ เอ้า แต่เราบ่เราบอกว่ากินก๋วยเตี๋ยวเป็นคนรวยเด้
อ้าว โอ้ข้อยก็รวยคือกันนะสักคันว่าแม่น
สงสัยบ้านเราติบ่แม่นบ้านเรา
บอยนี่มึงเบิ่งไว้นี่
ก๋วยเตี๋ยวเผลอนี่เอา
เพอเนี่ย
เนี่ย
อืม
เบิ่งเอาแหกตาเบิ่งเนี่ย
อืม
สิรวยจั่งใดเราบอกว่าคนรวยเท่านั้นที่กินก๋วยเตี๋ยวกินเผลอ
อืม
ถ้าว่าคนรวยอีหลีหลอนี่กินซุมื้อ กินได้ทุกวัน
โอ้ย มึงบ้าแล้ว
ถ้าคนกินก๋วยเตี๋ยวทุกวันแสดงว่าเป็นคนรวยคนมีอันจะกิน
ละว่าไหน
เออ มีอันจะกินได้เพิ่นว่านะ
บอย ดูไว้นี่ นี่กูนี่คนหาเช้ากินค่ำนี่มึงดูไว้นี่ ง่ายๆนี่ คนหาเช้ากินค่ำครับบอยกินก๋วยเตี๋ยวทุกวัน นี่
รวยบ้านเราไง
อ๋อรวยบ้านลาว
เออ
อันนี้คือคน ถ้าภาษาบ้านเฮานี่เขาเอิ้นว่า คนฐานะพอปานกลางนี่ใครกินก็ได้ก๋วยเตี๋ยวนี่มันขึ้นอยู่กับ
คนจนกินได้ตัว หมอนี่กินกับความอยากตัว
ความชื่นชอบบอยมันไม่เกี่ยวคนรวยคนจนหรอก
เออ
นี่
แต่บอยเราบอกอ่ะ คนที่มีฐานะดีเท่านั้น
มันแพงหรือเปล่า
มันเป็นอาหารของคนชั้นสูงคนนะ
มันแพงหรือเปล่า
ฮะ
มันแพงหรือเปล่า
ไม่เจ้าแพงบ่ล่ะเจ้ากินก๋วยเตี๋ยวมาแพงบ่ล่ะ
บ่ว่าอยู่บ้าน
มันบ่แพงหรอกบ่กู คอยว่านะ
อยู่บ้านพ่อเราหาสงสัยมันแพงเขาว่า เออ กลับไปบอกพ่อเจ้าติให้ลดภาษีในติบอย เออ เจ้าก็ ไปบอกพ่อเจ้าให้ลดภาษีหลายๆ
ระหว่างกินก๋วยเตี๋ยวคนที่มีฐานะถึงจะกินได้
อืม เอ้ย
ระหว่างนะ เจ้ามากินมานี่แสดงว่าเจ้ามีฐานะเจ้าเป็นคนรวย
ข้อยเป็นกรรมกร
คนรวยหนึ่งมือไง เออ
ข้อยเป็นกรรมกร เว้าได้แนวใด
แหกตาดูนี่บอยเอา
แหกตาเบิ่งนี่
เนี่ยเอา เผลอนี่แหกตาเบิ่งนี่ เฮ้ยว่าไปเรื่อยว่าไปทั่วทีปทั่วแดน พูดไปเรื่อยนะ
คันเว้าแล้วก็ กูเรื่อง กูเรื่องอยากโชว์ อยากแสดง แหกตาเบิ่งบอยนี่ นี่
ใครกินก็ได้
อืม
ไม่จำเป็นต้องรวยหรือจน
ใช่
ก๋วยเตี๋ยวไม่ได้จำกัดว่าเฮ้ยคนรวยต้องกินได้
ไม่ใช่ มันก๋วยเตี๋ยวมึงฟังชื่อมึงฟังชื่อบอย ก๋วยเตี๋ยวเขาไม่ได้เรียกว่า
อืม
อาหารคนรวยนะเนี่ยมึงเขียนมึงเห็นชื่อไหมมึงไปซื้อ
บ้านเราไง
อ๋อ เวลามึงไปซื้อเขาเขียนบอกว่าอาหารคนรวยเราเนี่ยเนี่ย เนี่ย เนี่ย เขาบอกว่าก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวน้ำตกใช่ไหม
<coughs> แม่
เออก๋วยเตี๋ยวน้ำตกน้ำใส เออ
ดีๆบอยดีๆ
อืม
โอ้แต่ละวันอวดนู่นอวดนี่อวดแม้กระทั่งก๋วยเตี๋ยวว่า คนรวยกินได้ <coughs> เห็นคนไงฝั่งกัมพูชาเขาก็กินก๋วยเตี๋ยวเขาไม่เห็นรวยสักคน
โอ้
เขาก็มาทำงานกินก๋วยเตี๋ยวเหมือนกัน <coughs> เออ
เขาอยู่ ใกล้ๆแถวกันกับที่กูอยู่นี่เขาก็
เออ
กินก๋วยเตี๋ยวกับทุกวันนะ ว่าจะถามเขาอยู่เดี๋ยวสักวันหนึ่งเดี๋ยวจะถามเขาดูอยู่
เขาก็ทำงานเหมือนเรา
อืม
มึงอะกุเรื่องไปทั่ว หาแต่เรื่องไปพูดไปมั่วซั่ว
ปั่นกระแส ปั่นมั่วๆ
เอาความจริงหน่อยบอยอย่าโกหกคนอื่นเก่งดิ โกหกคนนั้นทีคนนี้ทีมันอะไร เนอะบอกพวก กินก๋วยเตี๋ยวแล้วคนที่มีฐานะถึงจะกินได้
กิน กินก๋วยเตี๋ยวแล้วคนรวย
เออ บ้าเปล่าเนี่ยโอ้สับสนว่ะ
มึงรวยเหรอ แสดงว่าบ้านมึงนี่จนดิเนี่ยฮะ
อืม
กูก็ว่าอยู่เนาะ จนจนได้ก๊อปปี้
เฮ้ย ก๊อปปี้เหรอ
เออ
ขนาดนั้นเชียวเหรอ
ก๊อปปี้เคมของประเทศลาวไปอีกมึงบ้าหรือเปล่า
อะไรทำไมเก่งกว่าคนอื่นนะ
เคมดิ
เพื่ออะไรอ่ะ
อ่ะ
บอกกู
เพื่อแสดงว่าพอไปถ่ายลงโซเชียลบอกว่า
ฮะ
นี่คือของกัมพูชา มึงบ้าไปแล้วนั่นมันของประเทศกูบอย เออ
แต่ละประเทศจะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง
ใช่
เราไม่สามารถไปเคลมใครได้นะ
ใช่
แต่ทำไม เคลมอ่ะ มันคืออะไรนั่นแน่
เขาชอบเคมไหม
ไม่ใช่ ถ้าจะชอบชื่นชอบก็เอาไปหนุ่งห่มได้ แต่ก็บอกว่าเป็นของเรานะ ไม่ใช่ไปบอกเป็นของตัวเอง มันไม่ใช่แล้วบอกกู อย่างนี้มันหมายความว่ายังไง
เขาเรียกว่า
ซุปมือเปิดหรือเปล่า
เขาเรียกว่า อยากแสดงให้โลกรู้ไง
โอ้
ว่า ความโง่ ของพ่อของบอยนะ อยากโซ่ไง
เขารู้กันนานแล้วเนี่ย
ว้าว
ประเทศเราไม่ใช่ว่าเกิดเพิ่งเกิดนะ
ใช่
เกิดมานานแล้วนะ
นี่ นี่อะไรเอาอะไรนะเอาชุดไหม
บ้าบอ ผ้าถุง ชุดใหม่ผ้าสิ้นผ้าสิ้น
ชุดไหมผ้าไทยเออชุดไหม ของลาวไปใส่ นี่ มีน้ำซ้ำ
ประวัตินะ
ไอ้
แอแท็กนะ
หลังจาก เคมชุดไหมไปแล้วไปเต้นท่าบาสลบด้วยนะ
เพื่อ ต้องการอะไร
เห็น
ฮะ
แสดงว่า นี่
ชื่นชอบ
เทรนนะเนี่ย
โอ
เขา
้
ติดเทรนติดเทรนยังไง
แสดงว่าอยู่เยอะ
ใช่
ดูเยอะดูเยอะ
ดูลาวเยอะอะดิ เห็นแล้วติดใจละดิบอยก็ย้ายไปอยู่ดิบอย
หรือว่าประเทศเราเขาไม่เอาเรื่องแล้วก็ได้ใจ
เฮ้ ย
บ้าไปแล้ว
มันยังไม่ทันถึงเวลาบอย
จะบอกอย่างนี้ คนเราเป็นเอกลักษณ์เป็นของตัวเองอยู่แล้วเป็นคนตรงๆ
อืม อืม
เป็นคนซื่อ นะ เป็นคนรักสงบ
ใช
ไม่ชอบหาเรื่องใครแต่วันนี้
่
ทำไมล่ะมาเคลมของเราทำไม
เห็น ใช่
เราออกมาพูด ก็อย่าว่าเราก็แล้วกัน
ใช่อันนี้เป็นสิทธิของเรานะเพราะว่าผมเลือดลาว คอยเลือดลาวเนาะคอยเห็นนะมันก็แบบ มันขีนหูขีนตา
ถ้าจะบอกว่าไม่เคลมก็ไม่ได้
ใช่
มันบ่งบอก
ก็ใช่ไง
ไม่ว่าจะเป็นท่าเต้นลักษณะท่าทางไม่ว่าจะเป็นผ้าสิ้นสวยๆ
เออใช่ ใช่
อ่ะกินโชว์ให้บอยสักคำดิคำใหญ่ๆให้บอยสักคำดิ
อืม อืม
เอาไงสักคำหนึ่งดิ เออ นี่ไงคนรวย นี่นะฐานะรวยมากเลยตอนนี้กินข้าวข้างทาง กินก๋วยเตี๋ยวข้างทาง ฐานะมีอันจะกินนะบอย
อืม
กินก๋วยเตี๋ยวนี่มีฐานะอันจะกินบอยบอกนะ
อืม
แต่ว่าสำหรับเรามันพื้นๆบ้านๆเรากินประจำแต่ฐานะเราก็ไม่ได้รวยเป็นคนจนทำงานเอาคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ
ใช่พื้นพื้นบ้านๆบอย <laughs> เออ
ฝากไปถึงอินฟู
ฝากไปถึงอินฟูบอยเขมร
บอย นะว่ากินก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่ว่าคนรวย
ใช่ใครๆก็กินได้หมด
ประเทศไทยเขาไม่ใช่ว่าคนรวยนะกินก๋วยเตี๋ยวคนรวยต้องกินสเต็ก
ใช่สเต็ก
กินไอ้พวกไวน์
ใช่
นั่นก็เรียกว่าคนมีตังค์อยู่ในห้างหรู
ใช่ ใช่
ไม่ใช่ว่ากินก๋วยเตี๋ยวมันคงบ้านบอยแล้วมั้งรวย <laughs> ไม่ใช่ที่ไทยไม่ใช่ที่ลาวแล้วมั้ง
ใช่
มันเป็นบ้านบอยนะ
อ่ะ
คลิปนี้ขอจบ
คลิปนี้ก็ เห็นไอ้ FC มีความคิดเห็นแนวใดก็คอมเมนต์มาเนาะ <coughs> ว่า
อา
แนวใดคอมเมนต์มาพูดคุยกันว่าอยากให้ข้อยเฮ็ดคลิปตัวใดเกี่ยวกับบอยอีกก็ส่งมาเนาะ คอมเมนต์มาใต้คอมเมนต์ได้
อา
อ่ะคลิปนี้ก็
ขอจบ
ขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะขอกล่าวคำว่า
สบายดีสบายสวัสดีครับผม
สบายดีสวัสดีครับ